สวัสดีมัตซีจากน้องนินนะคะพ่อวิทูลสวัสดีค่ะจากน้องมัตซีนะคะ คุณยายนินสวัสดีค่ะจากคุณแสงดาวนะคะ พี่แสงดาวสวัสดีค่ะจากน้องมัตซีนะคะ มัตซีก็ชอบไปหยอกพี่แสงดาวนะ <laughs> ชอบไปหยอกพี่แสงดาว มดแดงมดแดงจากน้องนินนะคะ love 14ขอบคุณค่ะน้อง มัตซีมัตซีสวัสดีลูกจากชิบาบ้านะคะ สวัสดีคุณแสงดาวจากน้องนินนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจด้วยครับ จากหนุ่มพรวิสรนะคะ สวัสดียายนินจากเกษตรนะคะ เกษตรได้ประแจยังคะ บางคนไม่ได้ประแจก็จะงอนนะคะ บางทีเพื่อนเพื่อนมองมันไม่เห็นเนาะเพื่อนมองยังไม่เห็นนะคะ ว่าเพื่อนเข้ามาก็จะยังไม่ให้ประแจเนาะอันนี้ก็เรียกต้นอะไรสีเงินต้นเงินใช่ไหมนี่ อันนี้ก็สวยนะคะ ใบสีเงินดอกสีม่วงนะ ชมบรรยากาศไปนะคะ บ่าวอึ้งสวัสดีค่ะ จากน้องตุ๊กกี้นะคะบ่าวอึ้งจากคุณพรนะคะ จับมือกันไปเด้อบ่าวอึ้งกับหนุ่มพรนี่นะคะ ให้กำลังใจสวัสดีค่ะแม่ดูด คุณดูดสวัสดีค่ะจากคุณแสงดาวนะคะแม่ดูดค่ะจากป้าออนนะคะป้าออนจ้าจากเกษตรนะคะ เกษตรขั้นที่นะคะ พี่ดูดสนีสวัสดีค่ะจากน้องตุ๊กกี้นะคะ เกษตรสวัสดีค่ะจากน้องตุ๊กกี้นะคะ สวัสดี จ้าพรชิวาวาและคุณตุ๊กกี้จากน้องนินนะคะ สวัสดีแม่แสงดาวจากเกษตรนะคะ สวัสดีน้องน้องดีสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โกศลนะคะ เราให้ชมดอกไม้ไปเนาะ อันนี้ก็ดอกมะลิเออใช่ดอกเอ้ยดอกอะไรนะดอกพุธเหรอ ดอกพุธใช่ไหม แต่วีชอบอยู่ดอกนี้นะคะ ไปไหนละไปไหนละยังไม่เห็นนะ สวัสดีแสงดาวจากตุกกี้นะคะ ไผงอนให้มันตายโลดไผละงอน <laughs> ไผน้องงอนไม่ดุด <laughs> ไม่ต้องงอนกันหรอกเนาะ มดแดงสวัสดีค่ะจากแสงดาวนะคะ นี่ฮะจากเกษตรนะคะ ตุกนี่สวัสดี ตุกกี้สวัสดีใช่ไหม หนูจอดไว้ค่ะพี่วีค่ะน้องตุ๊กกี้ขอบคุณค่ะแสงดาวก็ขำนะคะ พี่โกศลสวัสดีค่ะนะคะ จากป้าอ่อนนะคะ บอลู่ช่องบอถ้ำช่อง <laughs> จากไม่ดุดนะคะ love 5ขอบคุณค่ะโอ้ยมานานแล้วนะคะเพิ่งจะกด love 5นะคะ พี่โกศลมาจอบนานแล้วเนาะ อารมณ์เสีย ก้างขึ้นนะพี่อย่าถือสาจากแม่ดุดนะคะ <laughs> พี่โกศลสวัสดีค่ะจากแสงดาวนะคะ ขอบคุณอิโมจิทุกดวงนะคะ ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องกดครับแม่ดูจากคุณวิทูลนะคะ สวัสดีแสงดาวจากมานีนะคะเถียงเอาประแจ ปาน ทางสอม <laughs> อารมณ์เสีย เมื่อคืนไม่ใช่ช่อง พี่หรอกช่องอื่นอ๋อ บางคนก็หน่อยเนาะ ว่าไม่ได้ประแจนะคะบางช่องเขาใส่ประแจเราก็เม้นกันไม่ได้เนาะเขาก็ประแจออก ต้องเข้าใจเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ ไม่เฟนดูสวยสวย สวัสดีค่ะแม่ดูจากน้องอมานีนะคะ มดแดงก็ขับนะคะวิทูลสวัสดีครับจากคุณพรนะคะคุณบัญชาสวัสดีค่ะคุณบัญชา ธรรมชาตินี้คือสุขของ อายุเยอะ <laughs> ใช่ใช่ อายุเยอะแล้วคุณบัญชาจ๋า เนี่ยเขาเรียกดอกอะไรนะ กระดังงาลนไฟบ่ ก็เห็นว่าใครไม่ได้ประแจแล้วก็งอนเห็นคุณวีบอกพี่ก็เลยเสริมซะน้อยอารมณ์ค้างตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไง เถียงเอาประแจบ้านเขาเขาไม่ใส่ บางคนก็อยากได้ประแจนะคะพอได้ประแจแล้วก็ไปเลยประมาณนี้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเนาะบางคนนะคะบางคนนะ ไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยวิชอบอันนี้วิชอบอันนี้นะคะวิชอบดอกนี้นะ สีเขาสดมากเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะขออนุญาต ทักทายรวมนะคะจากแม่ดุลนะคะคุณพรสวัสดีค่ะจาก น้องตุ๊กกี้นะคะมดแดงสวัสดีค่ะจากป้าอ่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะจากพี่หมายนะคะสวัสดีแม่ หมายจากมานีนะคะ บอกว่าช่องนั้นเขาใส่ไม่เป็นเขาใส่ไม่เป็นก็ยังเถียงอยู่นั่นแหละ <laughs> ตอนแรกวีก็ใส่ไม่เป็นเนาะวีก็ ใส่ไม่เป็นนะคะ ใส่ไม่เป็นก็พี่ๆนี่แหละบอกเนาะบางคนเขาก็ทำไมไม่ใส่ให้ประมาณนี้นะ นี่เรามาชมดูดอกไม้นะ